ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเป็นฝ้าเนี่ย ไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทำให้มีความจางลดเลือนจางลงได้ การดูแลเรื่องของฝ้าทำให้ดีขึ้นอ่ะ จริงๆต้องเป็นการดูแลแบบร่วมกัน ถ้าเกิดว่าเป็นไม่เยอะ เป็นไม่นาน เป็นจางๆ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เซรั่มคลิน คลิน Anti Wrinkle Serum เซรั่มตัวนี้จริงๆเราออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่มีปัญหาริ้วรอย แต่ใครที่ผิวหมองคล้ำเป็นฝ้ากระ หรือว่ากระทั่งรอยสิวจุดด่างดำตัวนี้ใช้ได้ ในนี้มีส่วนผสมของไนอาซินาไมด์นะครับ หลักการของมันก็คือยับยั้งการขนส่งเม็ดสี ใครที่เป็นฝ้ากระไม่เยอะอาจจะค่อยๆลดเลือนจางลง แล้วก็ผิวจะค่อยๆกระจ่างใสขึ้น แต่ถ้าบอกว่าเป็นเยอะ เป็นหนา เป็นปื้น เป็นมานานละ อาจจะใช้ตัวเซรั่มควบคู่กับตัวครีมฝ้าเพิ่มเติม ครีมฝ้าตัวนี้ค่อนข้างเข้มข้น ใครที่ผิวระคายเคืองง่ายมากๆ ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่ค่อยแนะนำเนาะ ตัวครีมฝ้าตัวนี้มีส่วนผสมของ หนึ่ง เอ็ม เอส เอช ไว้ ตัว เอ็ม เอส เอช ไว้เนี่ย มีหน้าที่คือเรียกว่าอะไรอะลดเรื่องของการกระตุ้นตั้งแต่กระบวนการแรกของการสร้างเม็ดสีทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีที่ลดลง และนอกจากนี้ยังใส่ส่วนผสมในเรื่องของอนุพันธ์วิตามินซีครับ ตัวนี้จะเป็น ทรีโอเอทิลแอสคอบิกแอซิดที่มีความเสถียรสูง แล้วก็ใช้ร่วมกับตัวเซรั่มได้เลยนะครับ ใช้นิดเดียวมากปริมาณเม็ดถั่วเหลือง ทาบริเวณที่เป็นฝ้าได้เลยครับผม มีคำถามหรือปัญหาอะไรเพิ่มเติมพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ